ครับ มาพามาดูดอกไม้เกาหลี ดอกไม้บานบนเขานะครับ ช่วงนี้ ดูดอกไม้บาน ดอกไม้บาน ทำ ให้ตัวปน นี่ครับ ดอกไม้ ดอกไม้เต็มเลย อีกต้นหนึ่งดอกไม้ งามเลย มันไม่อยู่นิ่งเลยลม นี่อะไรนะ นี่นะครับ พาชมดอกไม้ ดอกไม้ นี่ก็ดอกไม้ นี่ก็ดอกไม้ โอ้ ตรงนี้เดินไปเลย ถ่ายรูป เยี่ยมเลย พาชมดอกไม้บนเขานะครับวันนี้ น่าจะเป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับ ดู จะมีหินตั้งตลอดทางเลย เขาจะตั้งหินไว้ตลอดทาง เป็นแบบว่าเดินป่า เดินป่าชมดอกไม้ชมอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูนะครับ กำลังบานเลย โอ้ย งามดี เดินป่า ช่วงนี้ก็โควิด เดินป่าหนีโควิดครับ นี่เห็นไหมครับ จะมีหินมีอะไรตั้งตามต้นไม้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ นี่ครับ งามเลยต้นดอกไม้ นี่ครับ นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว น่าจะเป็นหินนะครับ ดอกไม้ ชมดอกไม้ดูตรงนี้ครับ เยอะเลยนะครับ เที่ยวเรา เราจะต้องสร้างอนุสาวรีย์ไว้เหมือนกัน นี่ตรงนี้เยอะเลยครับ ดอกไม้ มาดูกันใกล้ๆ เลย งาม งามดีจัง นี่ไง เยอะเลยครับดอกไม้ ช่วงนี้เทศกาลที่เกาหลีชมดอกซากุระ ชมอะไรที่เซจูก็ไม่เปิดนะครับ เพราะว่าเป็นโควิด เป็นโรคอะไรกันระบาดกัน เยอะนะครับ ต้นดอกไม้ ให้ชมอย่างเดียวนะครับ ห้ามเด็ด อนุรักษ์เอาไว้ให้คนอื่นเขาดู งามดีครับพุ่มนี้ เยอะเลยดู นี่มาจุดถึงหินตั้งนะครับ เห็นที่ตั้งหินเอาไว้งามนี่ เป็นไงครับ ตั้งหินเอาไว้ สามพี่น้องหิน ผมจะแพนให้ดูนะครับ นู่นนะครับ เป็นข้างล่าง เป็นข้างล่างนะครับ ตะวันตก ทิศตะวันตกงามเลย นี่ตะวันตกดิน โอ้ งามดี พามาชมดอกไม้นะครับ ตรงนี้วิวก็สวย นี่ต้นดอกไม้จะอยู่ช่วงตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวพอดี จุดชมวิว จุดชมภูเขาครับ ดูบรรยากาศรอบๆ ก็จะเป็นทางเดินเที่ยวไปนู่นครับ ไปจนถึงเขื่อน น่าจะถึงเขื่อนนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยไปถึงเขื่อนสักที เดินมาก็เดินมาพักผ่อนครับ หลังเลิกงาน นี่ก็เป็นต้นดอกไม้ เราพาไปดูต้นดอกไม้นะครับ นี่สีเข้มดี สีเข้มดี นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นขอบๆ ทางนี้เป็นต้นดอกไม้ จะมีอนุ เป็นหินตั้งนะครับ จะเป็นหินตั้งขอบๆ ทางไปทางนั้น สวยดี ตรงนี้น่าจะบานเยอะ เยอะสุดแล้วครับ ช่วงนู้น ช่วงตรงนู้นก็ยังกำลังเริ่มบานครับ แต่ว่าจะบานยังไม่หมด ไม่เหมือนต้นนี้ ต้นนี้บานเยอะแล้วนะครับ น่ามาเที่ยวครับ น่ามาเที่ยว เดี๋ยววันหลังผมมาอีกนะครับ ดูสิ